ครับบั้งปิดท้ายฤดูกาลนะครับเด้อใหญ่สุดที่เคยทำมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่พร้อม ฝาเปิด เตรียมไปครับ สาม สองหนึ่ง บั้งเล็ก ตอนเที่ยงบั้งเล็กไปแล้วอุ้ม เขาซ่าแท้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ก็บอกอุ้มอุ้มอุ้มอยู่ หางเครื่องบั้งที่สอง นะครับ เอา เอา เอาบังอุ้ม อุ้ย โอ้ย บอสพูดอ่ะเห็นอยู่ เห็นแล้วเดี๋ยว เออลงมาตรงนี้บ่เห็นเลย หายไปเสีย ตอนลงเห็นอยู่ โอ้ยสูงครับที่สาม น้ำมือแรงครับ เอา แค่ตัวเนาะ บ่เด่นนกขึ้นสูงก็ยังนี่ บ่แตกหรอกมันขึ้นสูง ตอนเย็นครับยังไม่จุดฝนตกแล้วนะฮะ บั้งยามแลงนะครับเด้อ ตอนเย็นๆยาม โอ้ยพูน พูนครับไปใส่ล่ะเอ๊ะบัดยามลงก็บ่ค่อยเห็นว่าฝนตกเลย ยามลงเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเลย ไปที่สี่ครับฝนตกลงมาแล้วครับติดไม่ติดไม่รู้แล้วบั้งที่สี่ฝนตก โอ้ย แมงเอ้ยบ่ทันได้ ฝนตกมา ฝนตกก่อนโอ้ยเข่าวะเนาะ มันก็บ่เข่าแล้วฝนตกมา จุดฝนตกครับ เอาไว้ก่อนบ่ได้ <laughs> ฝนตก น้ำแรงหลังจากฝนหยุด ฝนหยุดแล้วณเวลานี้ ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วเอาซ่าๆนะอุ้มเนาะ เขาซ่าๆแหละ อุ้ยเขาซ่าแต่เขาอยู่อุ้ยเขาอยู่ ซ่าๆแน่จักหน่อย แลนมาทันซะเนาะ จวดครับซ่าๆนะครับ สี่หาโมงเขาเนี่ยแต่มันเขาซ่าฝนตกเนาะ ตอนนี้ฝนหยุด บังยาวซะแม่อ้วม เขาซ่าฝนฝนตกนั่น นั่นนั่น นั่น ดูนะของเชียร์ นั่นอุ้ม มาดหายอุ้มหายไม่หายหายเลย ไม่เห็นเลยอ่ะปอดแรงแถบ้างนี่ หายเลยครับ ตามไม่ทันแน่นอน ปะ หายเลย ของบังแฟดเขายาก อืมเอาไหม เอามือไหมสองบังติดกันจุดที่บัง เขาอยู่ว่าแบบนี้เนาะ วันบ่ถึงมือถ้ากระดาษดินบ่ค่อยใหม่ ล้างหัวอยู่ไหม มันคือเบาใช่
โอ้เหลี่ยมตาแล้วเห็น
โอ้เหลี่ยมตาเนาะบังไฟขึ้นงามอยู่แต่เหลี่ยมตา อีหดบ่เห็น บ่เห็นเลยบังต่อไป
ก็ไปเฮ็ด พุ่งพุ่น
บังที่สอง ติดต่อกันเลย
มึงตีหูนี่ตั้งแต่เปียดล่างว่าเปียดบนเลยบอกตีหูหรือถึงเกิน
สองเล็กเล็ก ถึงครึ่งเลยแล้ว
จนจนทะลุหัวพุ่นน่ะ
เออจนถึงดินแล้วเอาติดบ่เนาะติดอยู่ดอก กันเข่าซ่ากระดาษเนี่ย ติดซะบ่ โอ้ยเวลากลุ่มเนี่ย เวลา ลมแหงเนาะ อืมลมแหง ต่อกันเลย เดี๋ยวเห็นบ่ มันฟ้าเหลี่ยม โอ้ย ยิงเงา บางนี่ยิงเงาเนาะ บ่เห็นคือเก่า <laughs> ไอ้ฟ้ามันครึ้ม ขึ้นเบาดีไปล่างหูดิเฮ้ย
โอ้นี่ก็ล่าง
บั้งไฟน้อยฮะ
ไฟน้อยประมาณสามนิ้วครึ่ง
มัดอย่างดีนะฮะสามนิ้ว
สามนิ้วครึ่งนะฮะ
ไปแล้วครับ
สามนิ้วครึ่งว่ายังไง
ขึ้นครับขึ้นไปรถ
ความคิดของเรา ส่งไปหาพญาแถน
คือจังนกตายตก
ขอให้ฝนโปรยปลาย
มืดแท้
แค่ได้ยิน
มืดแท้
ว่า
ชนวนไม่ใช่ไฟฟ้าแบบนะ
บ่สม
ชนวนบุหรี่
มีแต่แนวเหม็นกู
ไปครับ
ไปนา กักขังมันเอาไว้
ไป
สามสองหนึ่ง
ไปนะ โอ้โห โอ้ย เน่ง
สูงมาก
ว่านกเจ้าสิบิน
บินเจยเจิดหนีหัก
ๆขอบคุณพญาแถนหน่อย
เอาคุยกัน หางเครื่องบังที่แปดครับ โอ้
ว่าเขาไก่
เป็นกระดาษกากไก่นี่แหละ เอานี่
ว่าที่ถูก ขึ้นบ่เนาะ
ขึ้นนี่ขึ้นอยู่แล้วกับมันเข่า
ไปย่านไปแล้วนะ
เข่าแล้ว
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
มันสิถ่ายวิดีโอบ่ทัน โอ้
เขาอยู่
เขาอยู่แต่ว่า
อยู่ดีอยู่ดี
มันหาใส่กระดาษอันนี้เลย ไป
หนึ่งสอง
ไป
ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วไปใส่เนาะ <laughs> ใส่แต่นาที โอ้ขนาดฝากน้ำคือแห้งแท้ เก้าครับหางเครื่องบังที่เก้า
เวลาเดี๋ยวเวลา
โอ้ยล้ม
มันก็หักกันนะมันบาดมันทัวมันเบิ่งดีเด้
เออล้มเลย บังที่เก้าหางเครื่อง ขึ้นเร็วเอาประทัน
หนึ่ง
โอ้ยพูดอ่ะนาทีเห็นอยู่บ้างเลยพูด โอ้ยสูงแท้ ป๊อดคืองามกว่าบังเมื่อกี้อีก
อ่า
เห็นอยู่แต่ให้สูงโพด
เห็นบ่
<laughs> ว่าเห็นลิฟขี่ผ่าขาว บังเบิกฟ้านะครับจุดชนวนเดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกัน บังยาวเลยครับนี่ ยาวอยู่ จุดชนวนบ่ติดสองชนวนหรอกครับชนวนที่สามว่าเขานี่ก็สิ จุดชนวนอย่าสูบแล้ว สาม สองหนึ่งไป มอน ลิบฟ้าบอกแล้วยิง
ผู้ใดผู้ใดมันติดหลังคา
ไม่เห็นอะไรเลยลิบฟ้าครับพาดยิง เหลี่ยมตาเนาะ แม่เหลี่ยมตาบ่เห็นอย่างเลยครับขึ้นสูงแท้ สูงสูงอยู่แต่ว่าหังบ่เห็น พาดสูงครับ พร้อมนะฮะ พี่เลี้ยงลงจากฮาน
ไม่ลงจะนั่งอยู่นี่แหละ
นาทิตย์คลมนั่งข้างๆนะฮะ
จะดูให้
ขอให้ขึ้นสูงๆลง
จวดขึ้น หนึ่ง
เบาๆนะครับกับทีมงานนายพรานสี่สิบนะครับ สาม
กับไม้คารมพร
สองหนึ่งจวด
หนึ่งสองสามขอให้โชคดี โอ้ยเก่งกัน
เอา คือเป็นสั้นนาทิตย์ เอา ว่าแตกใส่ตานาทิตย์เนี่ย เอาคือเป็นเสีย อาทิตย์ จะอยู่ใกล้
โอ้ใช่
อย่างคือเป็นแบบนี้หูใหญ่
โอ้
หูลึง
โอ้
โอ้ยขอแก้มือครับหางนี่มันตั้งบ่ขืน หางนี่สีบ้างแล้วเนี่ย อย่างวะแก้มือนะครับเมื่อกี้บั้งใหญ่ไม่ขึ้นนะฮะ แก้มือครับบั้งนี่ของแท้จังไหนก็ขึ้นครับตวดบักแข้งเลยบัดที่นี่
หนึ่งสอง โอ้โหอันตราย
โอ้ยเป็นไร บังติดล่มนะฮะ ไป
หนึ่งสองสามขอให้โชคดี
อุ้ยนาทิตย์ขึ้นไปแล้วลมเฮาอยู่ใส่ละนาทิตย์ ลม ลมอยู่ใส่ นาทิตย์ลม
ก็เห็นเลย
ใส่ลมเด้อ มันบ่กลางลมเด้อ เอา ทิศลมเด้อนาทิตย์
ขึ้นสองขึ้นบ้างเดียววะ
เฮ้ยลมก็บ่เห็นบัดที่นี่
โอ้เห็นเลย
ลมก็บ่กลาง ลมก็บ่กลาง
ตาดีมากด้วยยิง
<laughs> นะ
หนึ่งสองสาม ขอให้โชคดี
โอ้ดูเทียดโอ้แต่สูงนะทิศ
โอ้ย
สูงเด้อ ดูเทียดแต่สูงครับ เห็นเร็วอ่ะแต่สูง
สูงเนาะ
สูงสูงสูง
ก็เห็นทำไมน่ะ
ขึ้นงาม บั้งใหญ่สุดตั้งแต่ทำมานะครับนี่ เบิ่งเอาพี่น้องดู สองบั้งสุดท้ายนะฮะใหญ่สุดตอนนี้ฟ้าเปิด เดี๋ยวเห็น หางเครื่องหนึ่งบั้งเล็กๆแล้วก็ใหญ่สุดนะครับบั้งปิดท้ายฤดูกาลนะครับ เตรียมตัว แต่งตัวพร้อมหมดทุกอย่าง ไปครับหางเครื่องน้อยขึ้นไปก่อนครับหางเครื่องน้อย หางเครื่องขึ้นไปก่อนครับ หางเครื่องเล็ก ไปแล้ว โอ้โห สวยสูง โอ้ สวยสูงครับหางเครื่องไปได้สวย แต่ตอนลงไม่เห็น ตอนลงไม่เห็น สวยสูงขึ้นตรง บังต่อไปนะครับบังปิดท้ายฤดูกาลเดี๋ยวต่อต่อแป๊บนึงครับผมปิดท้ายฤดูกาลนะครับเด้อใหญ่สุดที่เคยทำมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่พร้อม ฝาเปิด เตรียมไปครับ สาม สองหนึ่ง ไป โอ้ยรูเถียดอีกแล้ว อะไรทำไมมันหลูเถียดแล้วบั้งใหญ่อ่ะ โอ้ยหลูเถียดอีกแล้วบ่ขึ้นยากเดียวหางนี่ อัดเถียดไม่ดียังอยู่เหมือนเดิม ว้าหางนี่บ่ขึ้นเลยเห็นยังวะ มัดโคตรแน่นมัดแน่น <laughs> โอ้ย ไป โอ้ยรูเถียดอีกแล้ว